เกมนี้นะคะก็เป็นเกมแรกที่เราแข่งในบ้านของเรานะคะ ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ ก็มีแฟนๆมาดูกันเยอะเลย แล้วก็ ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่ไปในตัวค่ะถึงแม้ว่าเราจะเคยซ้อมที่สนามนี้แล้ว แต่พอเราได้กลับมา แข่งแล้วมีเสียงแฟนๆแบบเต็มสนามขนาดนี้ก็แอบตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แต่ก็รูปแบบเกมก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ก็ถือว่า ทำได้ดีค่ะ
ทีม
บาดเจ็บ ก่อนเลยครับก่อน
กัปตันทีมแมตช์แรกครับวันนี้รู้สึกไง
ก็รู้สึกปกติค่ะยังไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่าทุกคนเหมือนช่วยกันอยู่แล้วคือไม่ได้แบบมองว่าแบบเฮ้ยนี่กัปตันทีมนะคือเราจะมีหน้าที่พิเศษอย่างนึงคือเราต้องไปเสี่ยงแดนแล้วก็เซ็นชื่อแค่นั้น
อาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างครับ
ก็อาการบาดเจ็บตอนนี้ก็ถือว่าเกือบจะ 100% ค่ะก็ยังต้องทำ ร่างกายแล้วก็ทำกล้ามเนื้อเพิ่มเยอะค่ะอีกประมาณนึงค่ะ
อยาก
อะไรนะคะ
ส่งผลมากน้อยขนาดไหนครับในการลงเล่น
ก็มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนิดนึงแต่ว่าเราก็พยายามกลับมาให้ไวค่ะเพื่อช่วยทีมให้ได้มากที่สุดค่ะ
บอกอะไรกับแฟนๆหน่อย
ก็ขอขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะทั้งดูผ่าน ทางออนไลน์นะคะแล้วก็มาที่สนามนะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะคะยังเหลืออีกหลายแมตช์เลยก็มีพรุ่งนี้ด้วยก็ยังไงก็ฝากเชียร์กันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอ